ไทม์ไลน์ไม่คาบเกี่ยวแน่นอนค่ะ ก็จบกันแล้วก็คือจบกัน พลอยทนไม่ได้เห็นจากเขาแย่จิตใจแย่ มันไม่ได้จิตใจเขาแย่ มันไม่ใช่เรื่องเรานะ มันไม่ใช่เรื่องเรานะ มันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาเองการใช้ชีวิตอะไรเงี้ย ช่วงแบบหัวเลี้ยวหัวต่อระหว่างโตอะไรเงี้ย เราก็ส่งตรงนั้นไปให้เขาคุยกับคุณพ่อ คุยกับคุณแม่ ก็ดูแลถึงที่สุด แต่ทำไมเขาไม่พูดเราว่าเราดูแลตรงนี้อะไรเงี้ยก็เอาตรงแบบ น้อยใจเหมือนกันนะ คลอดีนโทรมาขอออกรายการที่จะพูดเรื่องความรักของเขาเรื่องส่วนตัวของเขา ซึ่งพลอยก็ค่อนข้างแบบ
เซอร์ไพรส์เนาะ
ก็เอาเราบอกให้เราไม่พูดเลย เอาตรงๆนะพลอยไม่เคยมีเจตนาจะมาฟาดเขาเลย เขาไม่ฟาดไม่ได้ฟาดเลยแต่คิดว่าถ้ามันกระแสมันออกมาอย่างนี้มันถูกตีความออกมาแบบนี้ว่าเราเป็นฝ่ายที่นอกใจ เราคงต้อง พูดอะไรบ้างเพื่อปกป้องตัวเองแต่สิ่งที่พูดเนี่ยไม่มีเจตนาที่จะทำลายเขาเลยความสัมพันธ์ของพลอยกับคลอดีนเนี่ยคือน้องเขาค่อนข้างเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูง เพราะฉะนั้นเนี่ยในการสิ่งที่เราคบหากันอยู่เนี่ยพลอยเลยไม่ได้อัปเดตลงใน IG บ่อยๆอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาเป็นคนแบบขี้อายอะค่ะพลอยก็แบบเห็นความน่ารักของเขานะก็อยากโพสต์อยากอะไรเงี้ยเขาก็จะขอให้ลบอะไรเงี้ยเพราะเขาบอกเขาไม่อยากแบบมามีพื้นที่อยู่ตรงสื่ออะไรเงี้ยเขาไม่ชินอะไรเงี้ยพลอยเองก็เข้าใจเขามาตลอดอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็จริงๆแล้วอะเวลาเราคบกันอะพลอยก็ไม่เคยมานั่งอัปเดตอะไรทั้งสิ้นว่าอะไรยังไงนั้นไหนนู่นนี่นั่นนี่พลอยก็ไม่เคยพูดถึงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนแบบว่าวันที่เราต้องตัดสินใจแยกทางกันเนี่ยพลอยเองก็มีการพูดคุยกับเขาอะไรเงี้ยแต่ก็อย่างที่บอกว่า พลอยไม่เคยอัปเดตให้ใครทราบเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่พลอยก็ไม่เคยพูดว่าอ่ะพลอยจบกับใครแล้วอะไรความรู้สึกส่วนตัวของพลอยเป็นยังไงพลอยก็ไม่เคยพูดแล้วเขาเองอ่ะก็เป็นคนขอร้อง ขอพลอยบอกว่าพี่พลอยอย่าโพสต์ อะไรได้ไหมว่าพี่พลอยโสดแล้วพี่พลอยเลิกกับคลอดีนแล้วคลอดีนไม่รู้จะวางตัวยังไงพลอยก็บอกว่า แบบ เข้าใจอะไรเงี้ยพลอยก็ให้พื้นที่ส่วนตัวของเขาตรงนั้นเพราะว่าในการที่แบบพอถ้าพลอยมาโพสต์ความรู้สึกของพลอยอะไรสักอย่างคนก็จะคาดเดาทีนี้เขาก็รู้สึกว่าเขาโดนสังคมแบบ จับจ้องมองอะไรเงี้ยแล้วเขาจะรู้สึกว่าเขา อึดอัด ทีเนี้ยมันก็ต้องแบบรักษาน้ำใจเขาด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็เลยไม่มีการอัปเดตอะไรเลยเกิดขึ้นในหน้าฟีดของพลอยแล้วพลอยก็ไม่ได้ เป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พลอยเสียใจพลอยเศร้าอ่ะพลอยไม่ได้แบบมาแล้วหรืออะไรมากมายใน IG เลยอะไรเงี้ยนึกออกมามันก็เลยคนก็คาดเดาไม่ออกก็เลยไม่รู้ว่าอ้าว1
อืม
2 3 4 5เป็นยังไงหรือเมื่อไหร่อะไรยังไงอะไรเงี้ยมันก็เป็นข้อสงสัยอย่างที่ทุกคนเขาสงสัยกันมาอะไรเงี้ยค่ะ
อืม พี่พลอยจริงๆไทม์ไลน์มันคาบเกี่ยวกันไหม
แล้วก็ ยังมี ไทม์ไลน์ไม่คาบเกี่ยวแน่นอนค่ะก็จบกันแล้วก็คือจบกันอย่างที่บอกอะไรเงี้ยแต่พลอยเข้าใจนะว่าในฐานะคนอื่นที่แบบมองว่าอ้าว
อืมอืม อืม
ทำไมมันเริ่มต้นเร็วล่ะทำไมพลอยเริ่มต้นเร็วอะไรเงี้ยพลอยก็เข้าใจประเด็นนี้นะแต่คือสำหรับพลอยอะตกลงกันว่าจบกันแล้ว
อืม
มันก็คือจบแล้วก็
อืม
มันไม่มีใครรู้นี่ว่า พลอยกับคลอดีนอะเราเดินทางกันมาถึงตรงเนี้ยจุดนี้ได้ยังไงแล้วเราสองคนเนี่ย ผ่านอะไรกันมาบ้าง
อืม
ที่มันทำให้เราทั้งสองคนต้องมาอยู่ตรงนี้ได้ถึงวันที่เราต้องแบบตัดสินใจว่าเราควรที่จะแบบ
อืม
ให้ต่างคนต่างเดินทางต่างเติบโตไปมีชีวิตของตัวเองเถอะอะไรเงี้ยคือมันไม่มีใครรู้ไม่มีใครทราบใช่ไหมคะ
อย่างจังหวะที่พี่พลอยเห็น
ก็ประมาณ จริงๆแล้วว่าทำแบบคนไม่อยากจะบอกว่ามันเมื่อไหร่แต่ว่ามันมี เหตุมีขั้นตอนของมันที่แบบมันแบบ
อืม
อย่างที่บอกอะเส้นทางการเดินทางของเรามันมีเรื่องราวแต่ว่าคนไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นระหว่างการเดินทางที่ผ่านมาซึ่งพลอยไม่อยากพูดมันเป็นเรื่องส่วนตัวใช่ไหมคะแต่คือจะจบเมื่อไหร่อะก็มันคือจบแน่นอน
อืม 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 อืม
อย่างจังหวะ
มันไม่มีการคาบเกี่ยว
อืม
ค่ะ
อย่างจังหวะที่พี่พลอยเห็น การออกมาพูดของน้องอะไรอย่างเงี้ยมันมีคำถามเกิดขึ้นในตัวเองบ้างไหมว่าทำไม
คือ ก็มีคำถามเยอะค่อนข้างแบบพอเห็นน้องเขาออกมาพูดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมพลอยเอาตรงๆพลอยค่อนข้างแบบเซอร์ไพรส์เพราะว่าเขาเป็นคนขอ
อืม
พลอยว่าอยากให้พลอยพูด
อืม
ครับ
แล้วเขาไม่อยากมีพื้นที่ในวงการบันเทิงคือขอพี่พลอยตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ให้เกียรติเขาให้พื้นที่เขาอะนะคะแต่ว่า พลอยก็เลยแบบพลอยเห็นแล้วพลอยช็อกตอนแรกพลอยก็เลยได้มีการโทรไปสอบถามน้องก้อย เลยว่าน้องก้อยมันยังไงอะพี่ตกใจอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนนั้นเนี่ย
อืม
เราก็แบบตกใจว่าอุ๊ยกระแสข่าวมัน
อืม
กระแสมันถูกตีมาอย่างนี้แล้วนะเราก็ค่อนข้างตกใจเราก็ต้องเช็คก่อนใช่ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นน้องก้อยมันได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยน้องก้อยก็บอกว่า ก่อนอื่นเลยเนี่ยรายการของน้องก้อยเนี่ยเขาเป็นรายการเกี่ยวกับถามตอบเกี่ยวกับความรัก
อืม
ใช่ไหมคะแล้วก็เขาเคยติดต่อคลอดีนไปนานแล้วแล้วคลอดีนบอกว่ายังไม่พร้อม และคลอดีนก็ติดต่อกลับมาหาก้อยว่าวันนี้คลอดีนพร้อมแล้วที่จะออกรายการ
อืม อืม
แล้วพลอยก็เอาอย่างนั้นเลยเหรอเขาบอกเนี่ยคลอดีนโทรมาขอออกรายการที่จะพูดเรื่องความรักของเขาเรื่องส่วนตัวของเขาซึ่งพลอยก็ค่อนข้างแบบ
อืม อืม เซอร์ไพรส์เนาะ
ก็เอาแล้วบอกให้เราไม่พูดอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบนิดนึงแต่ว่า
อืม อืม
ด้วยความตอนนั้นอะ พอไปดูเทปแล้วอะพลอยก็เข้าใจว่าสิ่งที่เขาพูดมันเป็นแบบ in general แบบเรื่องทั่วไปอะไรเงี้ยใช่ไหมมันก็เป็นเรื่องรายการถามตอบเกี่ยวกับความรักอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันก็ทุกอย่างคำถามก็เป็น
อืม
in general แบบชอบอะไรไม่ชอบอะไรรู้สึกยังไงมุมมองความรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ด้วยความที่ว่า มันก็ต้องเข้าใจว่าเราเพิ่งจบกันไปทีเนี้ยมันก็ถูกจับตามองถูกกลายเป็นตีกระแสว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยมันหมายถึงเราอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นสิ่งที่พลอยคิดว่าเฮ้ยวันนั้นที่พลอยโพสต์เนี่ย
อืม
เอาตรงๆนะพลอยไม่เคยมีเจตนาจะมาฟาดเขาเลย เขาไม่ฟาดไม่ได้ฟาดเลยแต่คิดว่าถ้ามันกระแสมันออกมาอย่างนี้มันถูกตีความออกมาแบบนี้ว่าเราเป็นฝ่ายที่นอกใจ เราคงต้อง พูดอะไรบ้างเพื่อปกป้องตัวเองแต่สิ่งที่พูดเนี่ยไม่มีเจตนาที่จะทำร้ายเขาเลยแล้วเขาเองก็ไม่มีเจตนาที่จะทำร้ายพลอยเหมือนกันเพราะว่าเขาว่าฝากน้องคลอดีนฝากบอกเพื่อนๆมาว่าพี่พลอยแบบคลอดีนขอโทษนะถ้ามันทำให้พี่พลอยต้องเดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า ตอนนี้ก็คือ เราถูกตีความมาว่าเรานอกใจเขาทุกคนเข้าใจอย่างนั้นอะไรเงี้ยเขาก็โทรมาขอโทษพลอยอะไรเงี้ยค่ะว่าเขาไม่
แต่เขาไม่ได้มาบอกแม่เองใช่ไหมว่าแบบว่าทำให้ พี่พลอยเดือดร้อนอะไร
ได้บอกอะค่ะแต่ว่าเขาแบบติดต่อแบบเพื่อนเขาแล้วเพื่อนเขาพลอยก็รู้จักอะไรเงี้ยเขาก็ให้เพื่อนเขาโทรมาบอกว่าแบบเนี่ยคลอดีนฝากข้อความมาว่าแบบขอโทษนะอะไรเงี้ยถ้าทำให้มันแบบมันเป็นเรื่องมันกลับกลายเป็นแบบนี้เขาไม่ได้ตั้งใจอะไรเงี้ยพลอยก็บอกเอาไม่เป็นไรแต่ก็ฝากบอกไว้ว่าพี่ก็ตกใจเหมือนกันว่าเอาไปออกรายการอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบเรื่องมันก็เป็นอย่างนี้แหละเพราะว่ามันเขาไม่ได้ตั้งใจอะไรเงี้ยค่ะก็ไม่มีอะไร
อืม
ก็คือไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นไม่มีเราไม่มีการนอกใจในความสัมพันธ์ไม่มีใด
เขาพูด เข้าไปดูในรายการของน้องก้อยนัตตี้อะค่ะก็จะเป็นเขาพูด in general ว่าเหตุการณ์อะไรที่เขาไม่ชอบซึ่งอ่ะอันนี้ก็พอเข้าใจได้ว่าเป็นเราเราก็ไม่ชอบให้ใครนอกใจ
อืม เออ
อย่านอกใจนะเรื่องนี้มันเป็นที่บอกว่าน้องเขาอะไปคอร์สฮิวใจอะ
อืมอืมอืม
พลอยเป็นคนส่งเขาไปเองนะเราเลิกกันแล้วแล้วพลอยเลิกกับเขาแล้วเขาเลิกกับพลอยแล้วพลอยเป็นคนส่งเขาไปเองนะที่ภูเก็ต
เพราะอะไรถึงต้องไปเข้าอย่างนั้น
เออ
ที่เขาบอกว่าเขาแบบ สภาวะจิตใจอ่อนแอมีปัญหาอะไรเงี้ยพลอยก็ ช่วยเหลือเขาจนวันนี้สุดท้ายนะแต่เขาไม่ได้พูดออกรายการนะว่าพลอยพาไปแต่จริงๆแล้วอ่ะพลอยอยากจะพูดว่าพลอยเป็นคนพาไปเองนะเราเลิกกันแล้วพลอยก็แบบดูแลเขาให้ดีที่สุดอะ
อืม
มันมีแบบโยคะนั่งสมาธิได้กินอาหารดีๆอยู่ใน environment ที่ดีแล้วพลอยก็อยากให้เขาได้สิ่งที่ดีที่สุดเราแพงมากนะ
อืม อืม
คือแพงมากอ่ะจริงๆแบบ
พี่พลอยจริงๆว่า
คือแค่อยากจะบอกว่ามันไม่พูดคนก็ไม่รู้ไงว่าเราดูแลเขาถึงที่สุดมันเลิกกันแล้วถ้าไม่เชื่อก็ไปถามคลอดีนได้เลย
อืม เออ
จริงๆแพงมากๆอ่ะ
พี่พลอยจริงๆอืม
ๆรับผิดชอบหัวใจจนนาทีสุดท้าย
คือเขาเป็นแบบเป็นคนที่น่ารักสำหรับพลอยแล้วก็เป็นแบบเราก็ร่วมเดินทางด้วยกันมาเขาเป็นเพื่อนมนุษย์ของเราอะเรา
อืม
พูดตรงๆว่าพลอยทนไม่ได้เห็นจากเขาแย่จิตใจแย่มันไม่ได้จิตใจเขาแย่มันไม่ใช่เรื่องเรานะ
อืม อืม
มันไม่ใช่เรื่องเรานะมันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาเองการใช้ชีวิตอะไรเงี้ยช่วงแบบหัวเลี้ยวหัวต่อระหว่างโตอะไรเงี้ยเราก็ส่งตรงนั้นไปให้เขาคุยกับคุณพ่อคุยกับคุณแม่
อืมอืม อืม
ก็ดูแลถึงที่สุดแต่ทำไมเขาไม่พูดเราว่าเราดูแลตรงนี้อะไรเงี้ยเอาตรงแบบ น้อยใจเหมือนกันอ่ะเออน้อยใจเหมือนกันอ่ะเออน้อยใจแบบไม่รู้ว่าเขาจะแบบ
มัน fail นิดนึงเนาะ
appreciate สิ่งที่เราทำให้เขาบ้างไหมอะไรเงี้ย
พี่พลอยจริงๆนะตอนนั้นคือถือว่าจบสวย
จบสวยสวยแล้วสวยแล้วมันสวยไปนานแล้วอ่ะ
เนาะถือว่าจบแบบ แล้วนะตอนเนี้ยมันคือพอเราได้ยินอะไรหลายๆอย่างที่มันกระทบถึงตัวเราเรายังคิดว่าความจบของเรานะตอนนั้นกับเขามันยังสวยอยู่
ตอนนี้ก็ ยังสวยอยู่ค่ะยังสวยยังทุกอย่างมันยังคงงดงามมาอยู่เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะพลอยไม่ได้คิดลบอะไรกับเขาแต่ว่า
อืม อืม
ต้องมันเป็นความเข้าใจทั้งหมดอย่างที่บอกอ่ะ
อืม
น้องเข้าไปสัมภาษณ์อ่ะเนียนเล่า detail นะให้ครบนะ1 2 3 4เมื่อกี้เล่าแล้วนะก็คือมันเป็นเรื่องที่แบบ เข้าใจได้มันกระแสมันถูกตีมาแบบนี้แต่ ไม่ได้มาฟาดฟันน้องไม่ได้มาต่อว่าน้องแต่เราต้องออกมาพูดทางของเราบ้างอะไรเงี้ยแบบว่าแฟนคลับของมันจะมีแฟนคลับน้องๆที่แบบ ของพลอยคลอดีนที่เขารักและเป็นห่วงเราอยู่ทั้งคู่ว่าเกิดอะไรขึ้นเอ๊ะอะไรยังไงพี่พลอยไปทำอย่างนั้นได้ยังไงอะไรเงี้ยมันเราก็เลยคิดว่าเราต้องอาจมาพูดอธิบายให้ทุกๆคนเข้าใจก็ขอบคุณทุกคนที่รักและเป็นห่วงเราทั้งสองคนมาตลอดและ support เรามาตลอด
ยืนยันว่าทุกวันนี้ก็คือดี ต่อกันเหมือนเดิม
ไป
มันก็ดีต่อกันเหมือนเดิมแต่ตอนนี้ก็คงต้องเว้นระยะห่างนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันต้องใช้เวลา
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube Top DARA ด้วยนะคะ